หมัดต่อหมัด ปอนต่อปอน สิทธิประกันสังคมกับสิทธิบัตรทองต่างกันตรงไหนเหมือนกันอย่างไร รู้ไว้ได้ประโยชน์ครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อเปรียบเทียบความเหมือนและความต่างของทั้งสองสิทธิ์นะครับ เพื่อให้เราได้เลือกใช้สิทธิ์ที่ตรงและเหมาะสมกับเราที่สุด พร้อมแล้วมาดูกันเลยทุกคน Ladies and gentlemen, are you ready? มุมแดง บัตรทองสิทธิ์สปสช พบกับมุมน้ำเงิน ประกันสังคม สิทธิ์ปกส เอาละครับ มารู้จักกับมุมบัตรทองก่อนนะครับ บัตรทองนี่เป็นสิทธิ์พื้นฐานการรักษาพยาบาลของคนไทยนะครับ เจ็บป่วยจะได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลรัฐ บัตรทองนี่เขาอยู่ภายใต้การดูแลของสปสช หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้อัปเกรดขึ้นไปอีกระดับ คือถ้าเจ็บป่วยสามารถไปรับบริการในหน่วยบริการปฐมภูมิได้ทุกที่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน่วยบริการที่ขึ้นสิทธิ์ไว้นะครับ ส่วนมุมของประกันสังคมเนี่ยคือการสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตในกลุ่มของสมาชิกที่มีรายได้ และจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อรับผิดชอบในการเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และการว่างงานครับ และที่ต่างกันแบบเห็นชัดเลยนั่นก็คือของประกันสังคมเนี่ยเขาจะมีการทดแทนรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับให้กับผู้ประกันตน ภายใต้ของระบบประกันสังคมจะแบ่งออกเป็นสามมาตรานั่นก็คือมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า รวมไปถึงมาตรา สี่สิบ ครับ ใครได้สิทธิ์ไหนบ้างสำหรับบัตรทองคือคนไทยทุกคนซึ่งไม่มีสวัสดิการอื่นๆของรัฐนะครับ แต่ประกันสังคมเนี่ยเป็นของพนักงานบริษัท ก็จะได้สิทธิ์ประกันสังคมโดยอัตโนมัติเลยครับ กรณีลาออกจากงานแล้วก็ไม่อยากส่งเงินสมทบต่อแล้ว อันนี้หมายถึงมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ก็สามารถย้ายไปใช้สิทธิ์บัตรทองได้ แต่ว่าต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อนครับ มาเปรียบเทียบกันในเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างนะครับ บัตรทองเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย ลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการหรือว่าสถานพยาบาลประจำ ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีครับ แต่ถ้าเป็นประกันสังคมต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนทุกเดือนตามเงื่อนไขด้วยนะครับ ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ การใช้สิทธิ์นั้นบัตรทองเนี่ยจะใช้กับสถานพยาบาลประจำที่ลงทะเบียนไว้ แต่ถ้าเป็นกรณีเจ็บป่วยต่างพื้นที่ก็เข้าสถานพยาบาลปฐมภูมิที่ไหนก็ได้นะครับ ส่วนประกันสังคมใช้กับโรงพยาบาลที่เลือกสิทธิ์ไว้ แต่ถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินก็เข้าได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนไม่ต้องสำรองจ่ายครับ มาดูเรื่องการย้ายสิทธิสถานพยาบาลบ้างครับ ถ้าเป็นบัตรทองเนี่ยจะได้สี่ครั้งต่อปี แต่ถ้าเป็นประกันสังคมจะได้หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น ในการใช้สิทธิ์นะครับ บัตรทองจะใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งและไม่มีวงเงินครับ ถ้าเป็นประกันสังคม ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน จะได้รับไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปีครับ เรื่องของค่าอาหารค่ายา ถ้าเป็นบัตรทองจะมีบริการค่าอาหารและค่าห้องสามัญ ส่วนของประกันสังคมจะเป็นบริการค่าห้องค่าอาหารไม่เกิน เจ็ดร้อย บาทต่อวัน ส่วนเรื่องของเงินชดเชย อันนี้บัตรทองไม่มีนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เสียแต้มให้กับประกันสังคมครับ แต่ว่าสิทธิ์รักษาฟรีก็ยังมีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเงินชดเชยว่างงานเหมือนประกันสังคมเท่านั้นเอง ส่วนประกันสังคมจะได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานเกษียณเสียชีวิต แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งสิทธิ์บัตรทองและสิทธิ์ประกันสังคม คือไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ไหนก็สามารถได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เหมือนกันทั้งสองสิทธิ์ครับ นั่นคือเรื่องของสิทธิ์ ยูเซป นั่นเอง บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักสิทธิ์ ยูเซป นะครับ ยูเซป เนี่ยก็คือตัวย่อจากชื่อเต็ม ซึ่งชื่อมันยาวยาวๆนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่า ยูเซป ละกัน ก็คือสิทธิ์การรักษาตามนโยบายของรัฐเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ให้สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชน ในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤต และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยครับ ก็คือทั้งประกันสังคมและบัตรทองเนี่ย ถ้ามีอาการฉุกเฉินอย่างเช่น หมดสติ ไม่หายใจ หายใจเร็ว เจ็บหน้าอกเฉียบพลัน แขนขาอ่อนแรง ซึม ชัก สามารถเข้ารักษาพยาบาลได้ที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ใกล้โรงพยาบาลรัฐไปที่โรงพยาบาลรัฐ ใกล้โรงพยาบาลเอกชนไปที่โรงพยาบาลเอกชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทางรัฐบาลจะรับผิดชอบทั้งหมดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งสองสิทธิ์มีได้เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของการจองคิวและก็การตรวจเช็คคิวเพื่อเข้ารับการตรวจสุขภาพฟรีครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงคือต้องมีแอปเป่าตังนะครับ การตรวจสุขภาพฟรีก็สำคัญนะครับ ในส่วนของบัตรทองเนี่ยเขาจะตรวจสุขภาพฟรีตามกลุ่มอายุ มีการตรวจคัดกรองมะเร็ง ตรวจภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนในเด็กแรกเกิด คัดกรองโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็อีกมากมายหลายรายการนะครับ ส่วนสิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สาม สิบเก้า จะมีการตรวจฟรีกว่า สิบสี่ รายการ แต่ก่อนจะไปตรวจนะครับ สำหรับท่านที่มีสิทธิประกันสังคม โทรเช็คกับคลินิกก่อนนะครับว่าเขารองรับสิทธิประกันสังคมที่ท่านจะไปใช้หรือไม่ และในการตรวจมีตรวจรายการอะไรบ้างนะครับ จากนั้นก็ค่อยเข้าไปรับบริการครับ แต่ก็ยังมีบางเรื่องบางรายการนะครับที่ทั้งสองสิทธิ์ไม่คุ้มครอง อย่างเช่น กรณีที่ท่านไปทำศัลยกรรมเพื่อความสวยงาม การรักษาที่อยู่ในช่วงทดลอง มีบุตรยาก ตรวจและรักษาที่เกินความจำเป็น การเปลี่ยนแปลงเพศ ผสมเทียม การรักษาโรคเดียวกันโดยเป็นผู้ป่วยในเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ จะเห็นได้ว่าสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของทั้งสองสิทธิ์นั้น มีสิทธิ์การรักษาที่คล้ายคลึงกันครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือกรณีเสียชีวิต เกษียณอายุ ว่างงาน ชดเชยรายได้ อันนี้ทางประกันสังคมเขาก็จะมอบให้ในส่วนนี้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนทุกเดือน ส่วนบัตรทองเราไม่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนเหมือนกับประกันสังคมนะครับ ก็สามารถได้รับสิทธิ์การรักษาพยาบาลทันที แล้วก็มีการรักษาที่ค่อนข้างจะครอบคลุม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการรอคิวที่ค่อนข้างจะยาวนานถึงนานมากนะครับ เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่และบุคลากรของเขาก็มีค่อนข้างจำกัด ทำให้การดูแลนั้นอาจจะไม่ทั่วถึงนั่นเองครับ ก็ต้องเลือกและตัดสินใจเอานะครับ แต่ละสิทธิ์ก็แตกต่างกันอยู่ในบางเรื่อง เหมือนกันอยู่บางเรื่อง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกสิทธิ์ไหนให้เหมาะสมกับเรานะครับ ผมคงไม่สามารถฟันธงได้ว่าสิทธิ์ไหนดีกว่ากัน แต่นำมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากสิทธิ์ไหนได้บ้าง และถ้าจะต้องใช้จะต้องไปติดต่อกับใครอย่างไรที่ไหนนะครับ ยังมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องอีกมากมายเกี่ยวกับทั้งสองสิทธิ์นี้ ทั้งนี้เพื่อความเข้าใจและเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขของทั้งสองสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องนะครับ แนะนำให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ ถ้าหากว่าท่านถือบัตรทองนะครับ โทรไปที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ อันนี้เป็นสายด่วนของสปสช.ที่เขาดูแลบัตรทอง แต่ถ้าท่านต้องการสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประกันสังคม โทรไปได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นต่างๆ สามารถพิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ